เดี๋ยวหาตัวที่จะเอาไปเล่นก่อน
You do what you have.
ก็เอาไป โอเค สวยจริง ที่จริงคือ ใจ ว่าผมจะไปสุ่มรหัสห้อง ผมจะไปสุ่มรหัสห้องแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะไปสุ่มรหัสห้องได้ไง ไปกันเลย ไปสุ่มรหัสห้องกันเลย ผมขอ รอแป๊บนึงรอ ไปสุ่มรหัสห้อง เดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะสร้างบัตรสีเหลืองละเดี๋ยวผมรอก่อน ผมรอพี่ไปสร้างบัตรสีเหลืองให้ก่อนไม่รู้ว่าจะไปจริงไหม น่าจะไม่ไปจริงนะผมไม่เคยเจอพี่ไปอ่ะ หรือว่าผมเจอช่องดังหรือผมเจอช่อง ไม่ดังวะ ดังหรือไม่ดังผมจะไปเจอช่องใคร หรือว่า STFO อะ ใช่เหรอจะไปเจอช่อง STFO ก็ดีนะ ผมก็น่าจะดีกับช่อง STFO มาก ผมโคตรชอบช่อง STFO มากอะ STFO ฟุกให้นอนหนึ่งอะเพราะเป็น มันดังที่สุดในประเทศเนี่ย ผมไม่อยากจะพูด เมื่อนั้นไปกันได้สุ่มรหัสห้องก็ รอดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาสร้างก่อน พี่เขาบอกว่า แป๊บนึงนะสร้างอยู่ ก็โอเค ผมก็ถามว่าสร้างอีกกี่วิ พี่เขาบอกสร้างอีก50 วินาที ไม่เกิน 1,000 วิอ่ะ ไม่เกิน 1,000 วิ ไม่เกิน 1,000 วิไม่เกิน 1,000 วิ แบบมันจะไม่เกิน 1,000 วิอ่ะแบบผมเล่นรูบิกเดี๋ยวมันก็ลื่นมากรูบิกลื่น เดี๋ยวผมก็สุ่มรหัสห้องเลยนะ รหัสห้องรอพี่เขาบอกว่า อีก7 วัน แป๊บนะแป๊บนะครับ ผมขอสุ่มรหัสห้องแป๊บนึง แล้วก็ผมจะไป รีวิวให้ดู
You already know who it is. It's me. And I'm ready to go. Better keep up.
เจอกับ SPFO จริงด้วย จริงผมก็บอกแล้วว่าผมเจอกับ SPFO ผู้ให้ No S นะครับ เอ้ย มา SPFO เจอกับ CHIOS เนฟนะครับ ใครจะชนะ ผมว่ายังไงผมก็ต้องชนะอยู่แล้ว เพราะ พี่ไม่แบบ ผมไม่รู้จะบอกยังไง แบบอ้าวไอวอลไม่จำกัดด้วย กระสุนไม่จำกัดไอวอลก็ไม่จำกัดโอ้ ช่าง ช่วย พี่เขาโดนผมยิงเหรอ ผมโปรนะผมโปรผมบอก เยอะผมบอก เจ็บเจ็บเจ็บแป๊บแป๊บ มียาแค่สองซองเหรอ ไอวอลไม่จำกัดอีก ดูผมตาต่อไปผมยังไงก็ต้องชนะ
First blood.
พี่เขาจะนะผมได้ไงอะ ยิงแค่สี่ตาเองบอกห้ามไปปักปืน ไอวอลก็ไม่จำกัดด้วย หมดเลยหมดเลย เมื่อไหร่ผมจะไปเจอพี่ ที่ไหนวะพี่ เอ้ยจำไม่ได้อะ ไอ้คนตก
First blood.
ผมก็ได้หนึ่ง ผมขอทิ้งปืนก่อน มีคนบ่นด้วย มันไอ้วอลไม่จำกัดไม่รู้พี่เขาปรับพลอยควายกันวะ นี่ก็ใช้เวลาไปเรื่อยๆ เอาอบ ถ้าผมไม่เคยอัด ใครจะเป็นมอส
First blood.
ผมโทษนะครับ ผมอัดตัว ที่ผมอัดตัวผมขอโทษ ที่ผมอยากเป็นกำลังใจให้คนอัดตัวบ้าง ที่จริงผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดตัวครับ ไปดูกันเลย ใช้เวลาไป8 นาทีแล้วนะ
First blood.
ผมบอกว่าผมเป็นไฮไลท์ให้คนอัดตัวนะครับก็เห็นตามช่องอ่ะ โทษนะครับที่ผมยังไม่ดีตอนนี้ผมเอาจริงนะ ตอนนั้นผมไม่ได้เอาจริงตอนนั้นผมเอาหยอกหยอกเอางองอเอาแบบ ผมแต่งไก่มาก็ต้องสุภาพไก่ ตอนนี้ผมเอาจริง นิ่ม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 เจอกู เจอกูเจอกู เจอกู ระดับครับตอนนี้
First blood.
ครับตัวหนึ่ง จะโดน แค่ไปหนึ่งโอ้โห อย่างเย็บ เอาปืน อันนี้ไปดีกว่า โอ้ฉันใส่ MP80 ด้วย ต้องเอา ไอ้วอลไปฝั่งนั้น ผมไม่นึกว่าที่แข่งจะอยู่ตรงไหน เพราะผมไม่ค่อยเล่นด่านเนี่ยที่จริง เอ้า ไปไหนมา โทรศัพท์กระตุก กระตุกเกินกระตุกเกิน
First blood.
ขอจบตรงนี้ก่อนนะคะแข่งกับคนใหม่อีกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮะ